ก็จะเป็นคำขอนะคะเลขที่อ้างอิงหนึ่งสี่ห้าแปดนะคะแล้วก็คำขอเลขที่อ้างอิงหนึ่งสี่ห้าเก้านะคะสองคำขอนี้นะ ในส่วนนี้นะคะทางผู้ประกอบการนะคะก็ต้องทำการยื่นทั้งสองคำขอนะคะเข้าไปนะคะเพื่อให้ทาง เจ้าหน้าที่นะคะเข้าสู่กระบวนการให้ทางเจ้าหน้าที่ดำเนินการต่อไปนั่นเองค่ะ ก็กดเลือกนะคะคำขอที่ต้องการนะคะแล้วก็กดยื่นคำขอค่ะ ก็จะมีแจ้งเตือนนะคะว่าต้องการยื่นคำขอใช่หรือไม่นะก็กดโอเคค่ะ ค่ะระบบนะคะก็จะกลับมาที่หน้ารายการคำขอนะคะแล้วก็ มีข้อความนะคะแจ้งเตือนนะคะว่าได้ทำการยื่นคำขอไปเรียบร้อยแล้วนะคะกรุณานะคะรอการตรวจสอบเอกสารจากเจ้าหน้าที่ค่ะ แล้วก็ทีนี้ก็เหลืออีกคำขอหนึ่งนะคะเราก็ต้องทำการยื่นเข้าไปใหม่เช่นเดียวกันนะคะ ก็กดเลือกนะคะแล้วก็กดยื่นเหมือนเดิมค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะก็จะเห็นว่า คำขอแก้ไขของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยทั้งสองคำขอเนี่ยมีสถานะนะคะเป็นรอตรวจสอบเอกสารนะคะ ค่ะในส่วนนี้นะคะก็จะลอง ก็จะรอให้ทางเจ้าหน้าที่นะคะทำการตรวจสอบเอกสารคำขอแก้ไขนะคะสักครู่นะคะ